เลย
ของข่อยคือกันเขาว่ามันสิ
ถ่ายยายแม่ก็ถ่ายไปเลย
เอาโทรศัพท์ให้พี่หน่อย
เขาว่ามันสิโจม
เอาหนีแล้วเขาจะไปยังไง
มันได้ไม่ข่อยอยู่แก่ ข่อยบอกว่าซื้อต้นไม้ก็คุณ
แย่นี่เรามา
ถ่ายยายแม่ก็ถ่ายไปเลย
อันลากูโทรมันโทรหาข่อยว่าไงนี่
โทรหาสิไปแยกเป็นผู้เจ็บมาดิล่ะนี่
เอามันเอามันสิบ่ไม้ข่อยอีบ่ซั่นน่ะ
แยกตักเอาดิล่ะ ฮะ
ถ่ายเอาเจ้าของก็ได้
มันสิบ่ไม้ข่อยอีกบ่
บ่ มันเอาแตะข้าวปุ้นมาให้ ซุปหน่อไม้แย่
มันว่าซุปไม้มีอยู่เดี๋ยวข่อยจะฝากไว้เจ้า
ซุปหน่อไม้แย่เอามา
เอาเจ้าสิได้กินแต่เจ้าไม้ข่อย
เอาแย่เอามาแย่บ่กิน
มันบามเสือไม้ข่อยตรงนั้นมันโทรมันน่ะ
กะยาเอามาแล้วก็กินโลด
โอ้ยบังคับคักนะ
บ่แม่นแม่มันเอาไม้อีกเพราะว่ามาซุปไม้ข่อยตักไว้เจ้า
เอาลงสตรีมสตรีมด้วย
เออถุงนี้แย่เอามากับบักแตง
อยู่วางสิแม่ มาลำตักไว้อยู่สั่นทุกหน่อยน่ะ
จักบ่ฮู้จักนำมัน
สวยด้วย
ถ่ายไปเลยถ่ายไปหมดทุกคนนั่นแหละอันนี้จะทำเล็บดี
เขาพูดจะไม่ย่วนตีข่อย เขาพูดจะไม่ย่วนตี
ทำเล็บให้ลูกค้าถ่ายลงตรงนี้
เขาว่าเขาพูดเหลือหลายแหมมาน้ำกับบ่ย่างคนตักน้ำเหมือนเขาว่า
มันจิใจขาดเยอะๆขึ้นมา มันจิใจขาดที่เรา
ข้าวปุ้นเหลืออัน
เอาก็อยากได้โทรศัพท์
จะลงไปไหม
ข้าวปุ้นเหลือเข่งหนึง
แล้วเขาจะไปเอาโทรศัพท์
น้ำเขาบ่
ไปแบบ
เหลือเข่งเข่งกันน้อยๆตะปอ
เขาครับ
เอาให้พี่ด้วย
ตะแปะ
น้ำก็เหมือนสุดแอร์เว้ย
ไหน ดีไปแยวแยวเอาผ้าข้างหลังมา
แต่ว่าน้ำมันบ่มี
เออมันน้ำน้อยก็หมด
ให้เขาหน่อย
เอาไปทำไมผ้า
มันบ่แม่นจั่งซั้น
เอามาเช็ดเท้าเขาจะไปเอาเขาจะ
ผู้เขาห่อเขาห่อตักหลาย
อืม
อืม
เอาเข้าเยียบ
ให้พี่ด้วยด้วยค่ะ
ถ่ายไปหมดทุกที่นะมันจะได้
เอาพวกเจ้าจะไปจากงานบ่มื้ออื่นนี่
เอาสักแปดนาทีห้านาทีก็ได้เจ็ด
ไป
ไป
นาที
บ้านน้อง
แม่
ก็ได้
คุณบ่น้องแซงคุณบ่
อย่าให้มันนิ่งๆ
โอ้วัดน้อยเฮานี่
เด้บ้านน้อยแม่เนาะ
ค่ะมันจะเวียนหัวตายดิ
เออไปไป
บุญเบิกบ้านเขาเนาะ
ไป
ตอนนี้แม่ผมซื้อกินไม่เฮ็ดกิน
ถ่ายนิ่งๆหน่อยเด้อมันจะ
ไปซื้อปลา
กินหัวตาย
แย่มีแล้วแย่ก็
มาลาบ จังหัน
กำลังว่าสิคั่วปลา
เฮ็ดหน่อยแล้วก็บ่คือ
กำลังว่าสิคั่วปลา
พัฒนาโออันนี้เราซึ่งเฮ็ดแล้วเฮ็ดตอน
เฮาไปจังหันพุ่นบ่บ้านเขาพุ่น
เออบ้านน้อยหั่นล่ะ
มื้อแลงเฮาก็ไปฟังสวด
เร่งจะได้ไปบ่ขอต้องคนมาแรง
เนี่ยไปแกได้อีกเจ้า
อืม
นี่แม่บ่ได้ไปมาแรง
ว่าจะถุงมีถุงยาวขอถุงนะ
เอ้ยพี่น้องมาหาน่ะ
อันนี้มาตาหัวเตียง
คุณอ้อย
คุณอ้อยคุณอ้อย
ไงเนี่ย
ต้อยไหมต้อยหนัง
เอาไปทิ้งร้านมันก็ถัดตัวเนาะ
ว่ามันขามกระเป๋าย่ายตีบ่เนี่ย
โอ้ยทิ้ง
ยังจะยังยัง
มีถุงบ่
กระเป๋าไหน
นี่ไหม
ถุงอันนี้บ่ถุงนั่นไป
เอาเอาไปไปไปที่ไป เนี่ย
ต่อออกจั่งใดเอาไว้
โอ้ยหาเขาที่เข้ามาวันนี้
เอาเฮ็ดทิ้งเนาะ
โอ้
เดี๋ยวก็ต้องมีหัวตัวนั้นนี่เฮ็ดทิ้ง
เอาตอนหอยหอยอะไรหอมหอยแม่น
ฮะ
ก็ต้องทิ้ง
เออเออ
มันบ่มีบ่
ว่ามันลุก
ฮะ
มันบ่มีบ่
ง่ายที่ตียามันสุด
บ่ละเนาะเอาเตียงนอนก็ต้องมีหัว
โอ้ย
เอาไว้ให้พี่ด้วย
เจ้าไปเฮ็ดตำๆนั่นล่ะย่อยมันสิว่าเอามันนั่งกิน ตามเป็นทิ้งนั่งนั่งทิ้งได้กันนะ
อย่าต่อดอกมันต่ำอย่าต่อดอก
มันก็ซ้ำกันหมดหั่นล่ะ
เอาลงดีๆเด้อลูกค้าไอ้ตีนนะมันจะใจขาดเอาไว้สูงๆนะ
โอ้คนละ
อันนี้แม่ไปก็พอดีพอตัวน่ะได้นอนนอนก็พอดีไปนอนใส่
เข้าประมาณกับกะละมังนี้
บัวแล้วก็ตายเลย
หันเลย
เออมันมันได้อยู่ดอก
ทำไง กูไม่ไง
ครับก็มีแต่ผู้ใดตายแท้
โอ้ย
อืม
พระเจ้าบ่อยากอยู
เจ้าหันใจประท่าน
่ ใจขาดเบิดไผก็ได้
ไปพวกไปซื้อปลามาลาบลวกลาบเอา ไปหากินนี่เลย
อืมอันลงแนะน้ำก็ดี
แม่กำลังว่าสิคั่วปลา
โอ้ยน้ำมันหน่อย
กลัวต้องอะไรไป
ตัวซ้ำจานนี่ล่ะ
เดี๋ยวกลัวต้องอะไรไป
หัวใหญ่นั่นแล้ว
เดี๋ยวเขาจะ
ลาบลาบเก็บเมียนเลย
ก็น้ำมันน้อยมากเลยอ่ะ
ไปป่าหัวป่าวันนึงมาแล้ว
ฮะ
น้ำน้อยมากเลย
เอาเลยที่เมียนเลย
ไม่น้อยหรอกมันยกขึ้นเฉย
นี่คะแนนไม่ได้ไร ไปเลย
เก็บหัวป่าวันนึงมาแล้วไปป่าเพื่อ
คนบ่เฒ่าเนาะคน
แม่ติ๋วโทรมาว่าซั่น
คนบ่ผัวบ่เฒ่าเนาะ
ไม่ย่อยมึงก็เถาแต่ละวามึงบอกผัวมึงก็เถา
ๆไปกระโทรหายายดำมัน
ลืมโคตรจักรจี้เลย
อืม
เย้จี
โอ้ยขาลูกค้าเขาก็มีแต่แป้งนะคะ
ตั้งมาเล่นติตั้งมาเล่นซื่อๆติ
แป้งมนต์อักลากอยู่ค่ะแป้งมนต์อักลากอยู่เด้
ถ้าเขาไปพาสปอร์ต
ต้องหาไข่เรื่อยอยู่เนี่ยต้องหากันอยู่ไข่อยู่
อืม
มันโทรบอกตัวเลขไข่อยู่
แต่ว่าต้นบ่ถึงเนาะ เชื่อถือคนผู้ซื้อเนาะ
โอ้ยกู
บ่
แม่นอีหลี
มาถูหัวมันดอกเอาไว้หัน
แม่เอาไปปลูกได้ไหม
งวดว่าหันกันเลขใหญ่กับบ่ถือได้
รู้มันจะกระ
เนาะ
ลอตเตอรี่สามใบ
จี้อะยาย
ให้ย่อยปลูก
ได้บ่บ่ดิ
เศร้าซื้อ
ได้ลอตเตอรี่สามใบเลย
มันถึงแล้วได้เตรียมแล้วเศร้าซื้อรถ
โอ้บ่ได้
ก็ได้เห็นตัวยังมาถือลอตเตอรี่สามใบ
บ่ถู แต่มันหนักเดียว
อ่ะถูดูดูถู
เอาลงดีๆ
คือเล่นไหนเลยล่ะคันผมได้เศร้าบาทผมเศร้าเลย
คุณแม่ถู
บ่
เขาชอบเขาชอบ
แม่ เราเลย
เมื่อค่าก๋วยเตี๋ยวกับบ่พอ
บอกว่าบ่ได้ถือ
หายายล่าแล้วคือมาเศร้าสั่น ฮะ
นะ
ยายล่าแล้วก็สู่สั่น
แต่ว่าผมให้บ่เศร้าเลย
น่ะสั่นตัว
เอาต้นน้อยยับไปไหมล่ะต้น
ยายมาขัดให้อีกหน่อย
มันว่าได้นั่นนี่บ่เบิดจักเทื่อนี่นะ
น้อยยับไปเออ
นั่นนะ
ว่าแต่ตัวได้หั่น
อืม
อันเสียบ่ไรวะ
ไปทางไหนเมียนี่
แม่น
ไปทางไหนเมียนี่จี
ยายขัดเออล้างนี้ให้หน่อยล้าง
เดี๋ยวนี้คันแม่นได้ห้าหมื่นนี่แม่นได้ทุนเจ้าของขึ้นมา
สีเล็บหน่อย
อืม
เสียอะไรบ่เสียเสีย
ตาตัว ก็ใจใหญ่ปานนี้
ไร
ทุก
จี
เอาแต้ม
งวดทุกงวด
ว่ามันได้
ถือ
ติ
หลายเทื่อสะสมกันไปนี่
มานั่งให้ดี
ก็บอกสิว่าล้างสีเล็บ
โอ้มันใจใหญ่ปานนี้จียายล่า
ยายล้างสีเล็บให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้
ไอ้พุ่นเราได้เสริมสวยบ่อยู่พุ่น
ทำไมน้ำเป็นแบบนี้
มันก็บ่เต็มที่ดอก
น้ำสบู่ทั้งหัวมันเอาจุ่มลง้ไปนานๆมันจะได้
โอ
ยายปลูกได้ที่หั่น
จังว่าล่ะยายไปลูกแม่ปลูก
กัน
ปลูกปลูกรถยายบอกอีหยัง
ผมเอาดอกดาวเรื่องไปบ้านน้ำทงหน้าท่านนี่ห้วยกันมันขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยทำไมแป้งมันมาติดไหน
ยังว่า
ขายได้เงินเด้ออีเลยดอกเราเรื่องน่ะ
เยอะ ข้าวฉัน
เขาเจ้าอัน
เขาไปขุดคลองใหม่น่ะยาย
ขายน้ำตลาดทะเลเนาะ
อืม อืมขายตรงเขาเลย
รอบคลอง
ตะไคร้เอ้ยตะไคร้ก็โลละเศร้าบาทเอ้ย
ตะไคร้กระปลูก
อืมขายรถบักลาเอ้ย
เมื่อเมื่อเช้านี้ขนาดเก็บไว้แล้วนี่เขาได้เอิ้นมาอุดรแล้วยังสิมาอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขาจะทดลองว่ากล้องมันอยู่ตรงมุมไหน
ๆจุ่มลงดีๆตีนหั่นน่ะเงื่องขึ้นเฮ็ดหยัง
ตะไคร้จีไม่ได้เงินดีแท้ๆปรุงเขาเลย
ห่วย
ผมจะไปให้ห้าบาทอยู่
โอ้ยอีนางอกโลกนี่
อีหยังโลละห้าบาท
ลูกค้าคอยก็ได้เออเด็กหน่อย
เออ
โอ้ยให้น้อยคนดอกจีเอ้ย
ค่ะ
มีแต่มักเงื่อง
แต่ว่าผมเอา
เอาไปโล
ขึ้นเว้ย
ดอก
ละเศร้าอยู่ตลาดน่ะ
ผมอยากอยู่ในเมืองกับอยู่พี่มันคนละราคา
เอาเขาก็เอาสิบห้าบาทหรือสิบบาทนั่นเป็นหยังบาทมองห้าบาทก็โพด
นั่นเสือแล้ว
บ่ซุ่มแม่ค้าน้อยเขาจะมัดเทื่อละสิบมัดจังซี่
โพด
เราจะมาลองกล้องแรก
ได้ไว้ดูเนี้ยเอาลงเนี่ย
โอ้ยมันหน่อยโพดนั่นน่ะ
แม่นหยังมันมัน
หอม
เอาโล
ก็มาตก
จ้ะ
ละสิบบาทไปโลด
แต่กูแท้
เอานิ้วโป้งลงมา
ไปสิให้อยู่ดอก
มันอยู่ซื่อบ่เป็นติ
ไข่มันหนักดีเด้อ โลนึงมันก็ว่าหลายที่กี่มันหนักตะไคร้
ยันเพิ่นอยู่เด้ล่ะ
มันมีบักหลายกล้องแต่มันแค่
ผมปลูกไว้หลาย
อันนั้นละขาย
ถ่ายกล้องนี้
ๆพอสามเม็ด
เยอะๆ
ขนมก็เจ้นมาไว้ใกล้ปากเนาะ
พันไปปลูกคู่ห้วยนี่ได้อยู่
อะไรนะเอาให้
แค่ถ่ายกล้องนี้
เออ
มันได้สักแปดนาทีเก้านาทีก็พอแล้วแหละ
ดูเนาะเพิ่นนี่แหมไปอยู่บ่เศร้าเนาะ
ห้านาทีแล้ว
ผมย่านหญ้าขึ้นมันสิไปหน้าบ่ได้
เออเอาให้มัน มันยังไม่ได้
คันคู่ใหม่น่ะคู่ห้วยใหม่
อะไรเอาแบบนี้สินะลง YouTube
เอออะไรก็ลงมันหมดแหละไม่มีอะไรจะลง
ยี่ตัวจับบักเถิดบ่
หึ
บักเถิดมือเสียตัวได้สมัยตะกี้ตัวจับบ่บักเถิด
ยายไม่ตัดลงเหรอ
ฮะ
ยายไม่ตัดคลิป
จำบ่ได้
ไอ้นี่มันยุ่งเล่าตลอดเลย
ลงเหรอ
ตัดลงก็ตัดอยู่
ว่าแม่นอัน
ยายตัดไม่เป็นเหรอ
ว่าแต่เราอยู่
เนี่ยเด็กน้อย
เขาว่าท่าน
ตัดก็ตัดอยู่แต่มัน
เออว่าจังไดก่อน
บักเถิด
ของเจ้าของมันไม่
เกิด
เถิดมันจักตัวอยู่ไปเที่ยวน้ำกันมัน
ได้ถ่ายก็จะแปลแต่ของเขามันก็ไม่ได้
เมียเด็กน้อยเกี้ยเหรียญอยู่กับยี่ห้อไปยี่เขานี่เมียมัน
เออ
บักเถิดมูเสียโจเท่าเถิดก็เสียโจน้องส่งอันเมียซื้อหยังก่อนหมูน้อยบอก
สามวันแล้วไม่ได้ถ่าย
พี่น้ำ
เมียเพิ่น
ผมก็เลย
ไม่พี่น้ำหวาน
ฮะอีน้ำหวาน
พี่น้ำหวาน
อ้วนๆคืออีหอมอ้วนอ้วนก็อีหอมอีก
ยายในของชอบเลย
ว่าอันนี้สิว่าบ่ใหญ่บัดถามเบิ่งเด้อ
อ่ะ ติดตามยายเนี่ย
ใจดีมากเลย
เอาลงเนี่ย
ใจดีเลยจักหน่อยเขียนไอ้ผัวนอนง้ออยู่เขาอยู่หัว
โอ้ตาย
เกินเท่ามา เมียเด็กน้อยบักเถิดเอ้ย
ธรรมดาละ
นี่โคตรชอบสีนี้
มันจักตัวอยู่ตัวเถิด
บัดนี้ก็สิตายน้ำของน้อยตัวหั่น
สมัยตะ สมัยตะกี้นะ
เขาบังคับไปนั่นก็สิไปตัวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตัว
ว่าเออแต่ดีตัว
ไปหน้าเด้อไปเขาดงเด้อไป
เมื่อยเฒ่าเฒ่าแล้วก็ฟังความเด็กน้อยนั่นตัว
เออไปเอาเอาไม้เขาเตาเด้อเดี๋ยวตายบัดเนี่ย
เออฮักเขาเนาะ
บักเถิดมันเด็กน้อย
เด็กน้อยว่าตักน้ำให้กินบัดอยู่ยากได้บัดที
เถิดมันมันมันเป็นผู้รับเหมา เหมารับเหมาก่อสร้างเนี่ยสมัยเรียนหนังสือเป็นสีโตตะกี้เรียนกันห่วยอันย้ายว่ามันเฒ่าก็บัก
อืม
ถ่ายให้หมดเลย
กัน อย่างก็ระบักที่คุยกันก็เพิ่น
เออนี่ทำเล็บอยู่นี่เห็นบ่นี่
บักเถิดมันเฒ่า
เบิ่งตีนลูกค้าด้วยนี่เป็นยังไงตีนลูกค้าก่อนนะ
มาสอะไรเนี่ยมันเข้าเกลือกันแม่ไว้แต่ใส่ได้ไหมเอ้ย
เอาทาตอนไหนนี่สิ เล็บนี่
ทายอยู่กับเยโออะเยอ้วน
นี่เลยจะไม่ได้ใส่บุเอ๊ะตามที่แปล
เราเบียร์
เยจิวอนุญาตให้ทา
ในสารเนี่ยมันหลายคนแม่ที่แปลให้ของขาย
ว่าสิโทร
เพราะ
เบียร์กะ
หาเราอยู่มาแง่
มันปิดเทอม
เพชรเด้
ไข่มดแดงสวนเราอยู่
อ
ไหนเซจู
เออ
เอาไม่แง่แน่เห็นไม่แง่แน่
ไปแง่เนี่ยมันคือบ่ค่อยๆ
ไปแง่น้ำมันละเฮาแต่ว่าเฮาก็โอ้ยหลายแท้ๆ
อัน เดี๋ยวนี้มันก็จะลาแล้วล่ะยาย
ว่ามันเป็น
เอาเขาไปแย่เขาได้อยู่เด้อ
มันก็เป็นแม่เป้งอยู่เด้กับ
โอ้ยแม่เป้งมาแกงใส่ผักหวานแซ่บแห้ง
ไม่เป็น
ไปแง่รถมันมีแม่เป้งแล้ว
เป็นอย่างแง่บ่เป็น
อยู่เถียงหน้าผมเอาบ่ได้มันสูงโพดมันซื้อตาโพดมันถึงอยู่น่ะมันเอียงโพดนะไม่สาวน่ะ
พิซซ่าแซ่บแห่ง
เลยปล่อยไปเลยห้างบอกไงอยู่
อืม
โอ้ยมักเลย
เดี๋ยวสิพาไปติ๊กน้ำนะครับ
แพงหลายเนาะมดแดงน่ะแพงโพดแพงโพ
กิโลละหลายพันพุ่นนะไข่มดแดงกิโลละพันนะแม่เนาะ
เฮ้ยมันบอกหาเห็นแนวว่าเขาเฮ็ดบ่ได้
เอามันก็ได้
ไผสิได้พอสามโลหันมือหนึง
เขาก็ได้อยู่แล้วกีเขาอยู่ตลาดเขาบอกแย่ไปซื้อเขาบ่บ่เลี้ยงดอก
<laughs> เขาเลี้ยงเอาละวะข่อยว่า
ซุมนี้มันดูอีหลีหลายๆคนน่ะผู้จะไปนำกันสิบคนมันบ่มีผู้หนึงซื้อหมู่มันก็ได้ตัว
ซื้อเอาละมาขาย
โลละพัน เมื่อนั้นยายซื้อมาสองร้อยยายแม่ก็ซื้อสองร้อย
นี่มันว่า
เออแม่
อืม
น้อยหน่อยน้อยกี่เอ้ย
เมื่อนั้นผมได้คิดว่าท่านบ่โลนึงก็สิอ่อนๆอยู่
ตัวน่ะตัวเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอากับมกใส่บาทพอดีผ้าแปดองค์เนาะ
ลูกกีตัวเฮ็ดจังไดตัวเฮ็ดจังไดกินบัดนี้เว้ายายฟัง
ก้อยกินด้วยไปแกงใส่ผักหวานเสียของ
ผักหวานบ่หลายประเทศอยู่บ้าน
โอ้ยแซ่บเนาะ
ผักหวานมีหมูปลูกอยู่
แกงใส่ปลาย่างพร้อมแหม
อันนี้ก็บ่มักคือกันแกงใส่ผักหวาน
เขาปลูกเขาขายได้แล้วผักหวานเดี๋ยวนี้
โอ้ยแกงแซ่บๆใส่ปลาย่างแหม
คันผู้ใดสิกินสั่งได้เนี่ยผมเอาอุดรผมจะไม่
อืม
โลทักว่าจักบาทเอา
ขีดละสามสิบบาทบ่
คนละสามร้อยบัดนี้แพงกว่าอุดรนี้ไกลกู
เจ้าอย่าพ่อเว่าบ้านพวกข่อยบ่ได้แพงปานนั้น
มันหลายมันก็แม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่เก็บดิ
ผักหวานปลูกกันผักหวานปลูกก็แซ่บ
บ่หมู่เขาปลูกไร่หนึงเพียงเอวนั่นล่ะ
ตัวเขาปลูกผักหวานสักเดือนยังไง
บ่ปลูกบ่ปลูกเฮ็ดยาก
ปลูกตายตะไคร้แท้
ฟัง
ฮะ
ลงทุนหมดสี่แสนแล้วขายได้บ่บ่พอหมื่นตินะ
ผักหวาน
เออถ้าเบิ่งหญ้าแฝกผม
เอาไปยังมันเกิดยากซั่นบ่
เออเกิดมันปลูกยาก
มันรักษายากวางท่อน้ำพุ่น
ตายยาก
โอ
คนดูเราสามร้อย
ซื้อใน้มันมาในละสองบาทไถอีก
เว้านำแน่ซั่นดอกแม่
คือบ่ซื้อต้นมันกี่
ผู้ทายก็เด้
นี่ค่ะเราจะมา
ซื้อต้นมาปลูกเอาโลด
เออ
ตัดเล็บนะคะ
เพราะว่ามันแพง
เออเว้าให้ยายแหน่
ต้นละสิบห้าบาท
เออแม่นผักหวานแพงอีหลี
หรือเกินนั่นก็ว่าไป
เพราะว่ามันเกินเนี่ยเขาว่ามัน
ทำ
ผักหวาน
ปลูกยาก
เล็บให้
นี่ยาม
มันพอยากมันพอยาก
สวยๆ บอกยายอ้วนตัว
ยามเราไปเก็บนี่มันก็จังโอ้ยเป็นตามันเนาะ
เบิดหน้าพ่อผมน่ะแปรร้อยไร่น่ะเห็นสองต้นผมไม่ซื้อ
อย่าลืมมาติดตามช่องนี้ด้วยนะค
เขา
ผมเอาเบิด
ะ
บอกช่องแหน่
มึงเล็บบ่นี่
ช่องไหนนะ ช่องอะไรนะ
อะ
บ่ใช่ผู้หญิงเว้ยอืม
ช่องสวยๆงามๆ
ช่องสวยๆ งาม
เออซื้อช่องเทบ่
มึงหนาไหมคะมึงหนาพูดในกับวันผีหลอกเขาจะมาไปน้ำตายลงไปในหันต้องหนา
มันบ่ถ่ายเอามันเนาะไปถ่ายเอาแต่ผู้อื่น
ๆออมถ่ายยายจิ๋วยายแมวยายหลือ
มันได้กี่นาทีแล้วนั่น
ได้เก้านาทีหก
ได้ก็ปิดเลย
ปิดเลย
แล้วก็ถ่ายใหม่
ตีนเขาหอม